นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการศึกษาอบรมหลักสูตรนักปกครองระดับสูง หรือนปสรุ่นที่ แปดสิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คน พร้อมปาฐกถาพิเศษในหัวข้อประสบการณ์นักบริหาร ซึ่งถือได้ว่าเป็นรุ่นแรกที่ตนได้มีโอกาสมาเปิดการอบรม โดยหลักสูตรดังกล่าวยังเปิดโอกาสให้เพื่อนข้าราชการจากกระทรวงอื่นๆได้มารับการอบรม ซึ่งผู้ที่ได้ผ่านการอบรมในหลักสูตรนี้ ถือมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกับหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานอื่น และตนมั่นใจว่าผู้ที่คัดเลือกคุณสมบัติของทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรม เป็นธรรม ยึดถือระเบียบและความเหมาะสม เพื่อได้คัดเลือกให้ทุกคนเข้ามาอบรมในรุ่นนี้ เมื่อผ่านหลักสูตรนี้ถือว่าเป็นผู้บริหารชั้นต้นแล้ว